มาดูข้อหนึ่งนะคะ เด็กๆลองช่วยกันเฉลยนะ
ยังไม่ได้บอก
นะคะ อ่านที่ประโยคแล้วก็ดูว่ามันเป็นประโยคชนิดไหนนะคะ
บอก
ประโยคนี้
เล่า
อ่านประโยคพร้อมกัน
ข้อดีของ
ดีของการ
ประโยคนี้เป็นบอกเล่าปฏิเสธหรือคำถาม
คำถาม
คำถามครับ
สังเกตไหมจากคำมีคำว่าอะไรอยู่ในประโยคคะ มีคำว่าอะไรอยู่ในประโยคเราถึงรู้ว่าเป็นประโยคคำถาม คำว่าอะไร
จำได้ค่ะจำได้ค่ะ
ประโยคที่สองอ่านประโยคที่สอง
กบเล่นละครเก่งมาก
กบเล่นเก่งมากเป็นประโยค
บอกเล่า
บอก
บอกเล่าครับ
ต่อไปประโยคที่สาม
น้อยไม่ชอบ
น้อยไม่ชอบทำการบ้าน
เป็นประโยคอะไรคะ
ปฏิเสธครับ
มีคำว่าอะไรอยู่ มีคำว่าอะไรอยู่
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ ต่อไป ที่สี่
ชอบ
ชอบ
บอกเล่าครับ บอกเล่า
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 สีชมพูเป็นบอกเล่านะคะ ต่อไปประโยคที่ห้า
ปฏิเสธ
เดียวไม่ทำงาน
ไม่มาทำงานเป็นประโยค
ปฏิเสธครับ
ปฏิเสธครับ
มีคำว่าไม่อยู่
ไม่
นะคะต่อไปโทษประโยคที่หก
เธอ
ทำไมเธอถึงไม่มาเรียน
ทำไมเธอถึง
คำถามครับ
คำถามครับ
คนไปเห็น
คำถาม
คำถามค่ะ
ไปบอกว่าเป็นประโยคปฏิเสธดูสิมันคือประโยคคำถามเพราะอยากรู้ว่าเหตุผลเพราะอะไรที่ไม่มาโรงเรียนนะคะไปประโยคที่เจ็ด
แดง
ปฏิเสธค่ะ
แดง
ปฏิเสธค่ะ
ครับ
ปฏิเสธ
ปฏิเสธครับ
ไปประโยคที่แป
ใครซื้อของขวัญให้
ด
จะคำถามค่ะ
จ่าย
คำถามครับ
ถามครับ
คำถาม
คำถาม
นะคะมีคำว่าใครอยู่ต่อไปประโยคที่เก้า
จะทำอะไรไปทำกัน บอกเล่าค่ะ
บอกเล่าครับ
บอกเล่า
บอกเล่าค่ะ
ใช่ไหมแต่ว่าเรารู้ว่าเป็นบอกเล่าก็ไปทำไปบางคนไปเห็นว่ามีคำว่าอะไรอยู่นะเขาเอง
คำเอ้ยบอกเล่าค่ะ
บอกเล่า
บอกเล่า
เป็นคนดีบอกเล่าครับ แต่นั่น
ต้องนะคะมาช่วยกันดูมาช่วยกันดู เด็กๆลองดูว่า
ห้ามให้อาหารสัตว์
ประโยคทั้งหกนี้นะคะ เป็นประโยคคำถามบอกเล่าขอร้อง ประโยคแสดงความต้องการหรือว่าประโยคปฏิเสธ หรือเป็นประโยคคำสั่งนะคะเอาประโยคแรกเลย
ประโยคคำถามครับ
ชื่อ
อ่านประโยคก่อนอ่านประโยคก่อน
ขอร้องค่ะ
อ่านประโยคก่อน
ให้อาหารสัตว์ค่ะ
ขอร้องครับขอร้อง
ขอร้องครับ
ประโยคคำสั่ง
มีคำว่าห้าม
คำสั่ง
ถ้า
คำสั่งค่ะ
ขอร้อง ถ้าขอร้องจะต้องพูดนิ่มนวลกรุณาโปรด
ขอ คำสั่งครับ คำสั่งครับ
คำสั่งครับ
ช่วยไหม
ค่ะ
ประโยชน์คำสั่งค่ะ
เป็นประโยคคำสั่ง
คำสั่งครับ
ประโยค
ไปประโยคที่สอง อ่านก่อนอ่านประโยคที่สองก่อนค่ะ
โปรดช่วยกันรักษา
โปรด
โปรด
ความ
ช่วยกันรักษา
ช่วยกันรักษาความสะอาด
เป็นประโยคอะไรคะที่มีคำว่าโปรด
ประโยคขอร้อง
โลก
บอก
ครับ
แสดงความต้องการ
เล่าครับบอกเล่า
เอ้ย
ขอร้องครับ
ประโย
บท
ค
ของเราค่ะ
ขอร้อง เพราะว่าต้องการให้ผู้ฟังเนี่ยทำตามนะคะ
ร้อง
เปิด
ขอ
ปิด
ต่อไป
ฉันอยากไปเที่ยวสวนสัตว์
ฉันอยากไป
สามอ่าน
เรื่องสนใจ
ค่ะ
ฉันอยากไปเที่ยวสวนสัตว์ช่วงปิดเทอม
ไปเที่ยวสวน
บอกเล่าครับ
ฉันอยากไปเที่ยว
ประโยคแสดงความ
บอกเล่าค่ะ
บอกเล่า
ต้อง การ
อยากเล่า
บอก
ประโยค
ค่ะ
เล่าค่ะ
บอกเล่าครับ
บอกเล่านะคะต่อไปประโยคที่สี่ค่ะ
บอกเล่าค่ะ
โรงเรียนของ
โรงเรียนของ
อยู่ที่
เรียนของเธออยู่ที่ไหน
อ่าโรค
ประโยคคำถามค่ะ
คำถามค่ะ
ประโยคคำถาม
ประโยคคำถาม
ประโยค
ถามค่ะ
ไหนอยากรู้ใช่ไหมคะเป็นประโยคคำถาม
พ่อกับแม่ไปซื้อกับข้าว
ต่อไป
พ่อกับ
ไปซื้อกับข้าว
พ่อกับแม่ฉันไปซื้อข้าวที่ตลาด
พ่อกับแม่ไปซื้อกับข้าวที่ตลาด
ประโยคแสดงความต้องการครับ
ประโยค
ดูให้ดีนะ ตรงนี้มีไหมพ่อกับแม่ไปซื้อข้าวที่ตลาด มาดูประโยคสุดท้ายก่อนมาดูประโยคสุดท้ายก่อน
ฉันไม่
ไม่ชอบไม่
ไม่ได้ไป
ไม่ได้
ไปโรงเรียน
ฉัน ไม่ได้ไปโรงเรียนเป็นประโยค
ปฏิเสธครับ
ปฏิเสธ
นะคะ ทีนี้ มันมีอยู่ อันหนึ่งที่ มันน่าจะผิดเด็กๆลองแก้ซิประโยคไหน ช่วยกันแก้เพราะว่าตอนนี้เหลือประโยคแสดงความต้องการ มาดูประโยค พ่อกับแม่ ข้าวที่ตลาดประโยคแสดงความต้องการไหม
เป็นประโยคบอกเล่าครับ
มันน่าจะเป็นประโยคบอกเล่าซึ่งตอนนี้เด็กๆเอาไปใส่ไว้ที่ไหน
ฉันอยากไปตลาดต้อง
อ้าวดูสิแล้วมาอ่านประโยคใหม่ เขาบอก
ฉันอยากไป
อยาก
เที่ยวสวนสัตว์
เพราะฉะนั้นเป็นประโยคอะไรคะ
ประโยคแสดง
ประโยค
แสดงความ
แสดง
การ
ต้องการค่ะ
การ
ต้องการ
แสดงความต้องการ นั้น เราต้องอันเนี้ย อ่านผิวเผินมันเหมือนเป็นประโยคบอกเล่าแต่สังเกตมันมีคำว่าอะไรที่แสดงความต้องการอยู่
ค่ะ
อยากครับ
อยาก
อยากนะคะประโยคที่แสดงความ
ครับ
ฉันอยาก
ต้องการจะมีมักจะมีคำว่าอยากต้องการหรือประสงค์ นะคะ ทีนี้ไปดูซิถูกต้องไหม ต้องแล้วนะคะ ลองอีกสัก อันนึง ดูนี้นะคะ
ปันปิดไมค์ได้ปิดไมค์ละ
อ่ะทีนี้มาช่วยกันตอบมาช่วยกันตอบกันตอบอันนี้อ่านประโยคแล้วลองตอบสิ
เป็นเด็กที่ต้องตั้งใจเรียนนี่คือประโยค ประเภทใด อ่ะ
อ่ะ เป็นเด็กดีต้องตั้งใจเรียน ประโยคอะไรคะ ช่วยกันตอบ
บอกเล่าค่ะ
เป็นประโยคบอกเล่าอ่ะถูกไหม ต่อไป ประโยคที่สองนะคะ
ไม่ใช่คือ
ดังนี้เป็น
ประโยค บอกเล่าครับ
บอกเล่าค่ะ
บอกเล่าครับ
บอกเล่าค่ะ
ไหม
ด้วยค่ะ
ฮะ
ปฏิเสธ
ปฏิเสธ
มีคำว่าอะไร
ปฏิเสธ
ไม่ชอบ
ไม่ครับ
มีคำว่าไม่นะต้องดูให้ละเอียดต่อไป
นั่งลง
นั่ง
นั่งเดียว
ประโยคคำสั่ง
ประโยคคำสั่งค่ะ
คำสั่งครับ
ถามครับ
ต่อไปประโยคที่สี่
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
นี้เรียนวิชาอะไร ประโยค
บอกเล่า
ประโยค
คำถามครับ
ครับ
คำถามค่ะ
บอกเล่าค่ะ
ประโยค บอกเล่า
อ๋อ
ค่ะคำสั่ง
คำถามครับ
ประโยคคำถามพรุ่งนี้เรียนวิชาอะไรใช่ไหม อยาก
เมื่อไหร่
เมื่อกี้ใครพูดประโยคบอกเล่าอ่ะ
แม่จะ
ไหนอ่ะต่อไป
ค่ะ
เมื่อไหร่แม่จะมารับ
ประโยคอะไรค่ะ
เมื่อ
คำ
บอกเล่าครับ
ไหร่แม่จะกลับ
ประโยคบอก
บอกเล่า
ดูให้ดีนะเมื่อไหร่แม่จะมาเดี๋ยวผิดเหมือนข้อเมื่อกี้
คำถามครับคำถามครับคำถาม
คำถามครับ โอ้
ค่ะ
คำถามนะคะ
บอกเล่า
ต่อไป
กรุณารักษาความสะอาดใน
อธิบายหนังสือ
ในห้องเรียน
ห้องเรียน
ประโยคอะไรคะ
ประโยคขอร้องครับ
ประโยค
ประโยคขอร้องค่ะ
ประโยคขอร้องค่ะ
นะคะ